สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับจากแคล้วพาแดกนะครับวันนี้
ครับผม
มีพ่อครัวมานะครับจากน้องชายข้างบ้านเราเนี่ยครับ วันนี้มีลาบเป็ด กับ ต้มเป็ดนะครับ พ่อครัวทำเองครับจากน้องชายครับผม
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ครับวันนี้
ลองเบิ่งลองเบิ่งแซ่บขนาดเลย
ถอนเลย
อืม
ถอนเลยดัดมือเลยไปก่อนไปก่อนครับ เป๊ปซี่ครับผม
ปักพริกแล้วพี่น้องพริกพริก แซ่บ โอ้ย อืม ถึงใจครับพี่น้องถึงใจ ขี้หนูพริกขี้หนู
ชูรสนิดนึงครับ อายิโนโมโตะ เดี๋ยวไว้อยู่ มาเด้อครับมาเด้อ
เจ้าครับ กับลาบขมแซ่บ ลองเบิ่งบ่เชื่อ
ระหวาน มาเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
โอ้ยจังแซ่บจังฮ้อนเนาะ จังบาทดีนะ <laughs>
กินไปคุยไปนะครับ ไม่ต้องรับเป็ด น้องชายทำเองครับ
มาเปรี้ยวมะนาวเลยครับมาเปรี้ยวมะนาว พริกขี้หนูครับพริกขี้หนูปลูกเองปลูกเอง หนาเริ่มแดงแล้วครับหนาเริ่มแดงแล้วแซ่บหลายแซ่บหลาย กินว่ากินคำหน่อยครับกินคำยังไงแซ่บ ตามโดยพริกขี้หนูครับ <laughs>
ฟังครับได้ครับ
หน่อย นั่นเหมือนเรื่องกิโมโหเลย ตอนนี้จะพลาดพลาดของอร่อย
ของเราหวาน
อร่อยมากอร่อยเหาะ อันนี้ซาเล่าก็อื่นผักอย่าง
เราหวาน
แซ่บหวาน
สะเดาขมสะเดาหวาน
นี่ครับกินกับลาบ แซ่บ
มาเด้อครับเด้อมาเด้อครับ
มัน จูพอง มารับจากจูพอง <laughs>
อร่อย มาหลังครับมาหลัง ลาบหมู
ลองบ้างครับ แซ่บ
มานะครับมานะครับ
มีอย่างไรล่ะครับ เครื่องก็ไม่ยากเฮ็ดก็ไม่ยากหรอก อยู่ที่ฝีมือครับ
นี่ตรงไหน
อันนี้ผัก
ผักข้างบ้านข้างรั้ว
มันนี่เป็นน้อยพอครับ ขันไหนเป็นไงมัน ได้เงากว่านี้อยู่ครับแต่ว่า มันก็พอได้กินอยู่ครับ
ฝากด้วยนะครับจากช่องแคล้วพาแดกครับผม
แค่ปลาไหลอีหลีไหมครับ ปลาไหลซุมือ ซุ้มผ้าเรานี่บ่ต้องย่านเลยครับ เป็นรถจากแคล้วพาแดกครับ เนื้อหมูเราก็ขายเด้ ขายรอบบ้านเฮานี่ล่ะ ขายหม้องสองทางอยู่ ซอยอุดหนุนเพิ่นเลยเด้อครับ
อยากขาย
จากรถ <laughs> อยากขาย
อยากขายเขาอยากขาย
ซุมื้อนี้เซาหมูแล้วครับแต่ก่อนจ่อยคือหยัง
มานะครับ
ซุมื้อดาว
สุดยอดเลย
ผู้ใดว่าลาบแซ่บขนาดปานนี้วะ ได้สองโตเนาะ <laughs> ก็จะคือมา
เอาไป อืม ดัง
อืม ตอนไหนจะน้อยครับมื้อนี้ครับมื้อแรกกับฝนตกอีกคือเก่า เดี๋ยวบ่ยากดอกมื้อสองมื้อก็ได้หว่านปุ๋ยแล้วครับ แต่มื้อนี้เฮามากินให้มีแฮงก่อน ยังว่า อ่ะ ผมก็ดีจริงครับ คันบ่ดีบ่โซ่ล่ะครับ อีหลี คันบ่แซ่บเนี่ยบ่โซ่เลย บ่โซ่ คันบ่แซ่บเนี่ย จากแคล้วอยากกิน แล้วอยากกินจัดให้ครับ บอกไทยบ่ค่อยเป็นนะลูกลาว เบิ่งหน้าตาก็เบิ่งอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซุมื้อหลายมันสิบวมเลยซุมื้อนี่ โอ้ยผักก็แซ่บแหม
ท่านที่ดูก็ฝากกด ติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ จากแคล้วพาแดกคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
อืมเยอะ อืม เออครับ แซ่บหลาย